สวัสดีครับท่านผู้ชม สหธรรมิก ญาติธรรม สนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคน ใกล้วันหวยออกแล้ว พร้อมทั้งใกล้วันเลือกตั้งนะครับ วันที่ 14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ <laughs> กุมภาซะหน่อยนะ <laughs> บอกผิดบอกถูกนะครับ หวยออกวันที่ 16 พฤษภาคม 14 ระวังให้ดีด้วยนะ วันเลือกตั้ง วันนี้จะมาพูดถึงตัวเลขของพี่แดงนะครับ ตัวเลขของกูรูแดงให้มาแล้วนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับที่ให้มาบนทั้งบนทั้งล่างแล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ ผมจะนำตัวเลขของพี่แดงเฉพาะนะครับ เฉพาะหวยนะฮะบนเท่านั้นนะ ตัวเลขตัวบนเท่านั้นในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ ในส่วนของเลขกูรูแดงนะครับ ให้มาสายวิ่ง ฟังให้ดีนะ สายวิ่งจะไปหาจับคู่จับอะไรก็แล้วแต่ ให้มาเน้นๆ 2 ตัวนะครับ คือมีเลข 1 กับเลข 4 นะ มีเลข 1 กับเลข 4 เอ๊ะ มันจะออก 14 หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> วันเลือกตั้ง ระวังให้ดีด้วยนะ ระวังให้ดีด้วยนะครับ วันที่ 14 พฤษภาคมนะ วันเลือกตั้งด้วยนะ ไม่รู้สิ อันนี้พูดไว้เฉยๆ ผมว่าวันที่ 14 ตัวเลข 14 นี่คนก็ไปหาซื้อทิ้งไว้แล้วแหละนะครับ อาจจะเป็นเลขดังและเป็นเลขที่มาแรงในตอนนี้ แล้วก็น่าจะอั้นด้วยนะ สำหรับหวยใต้ดินนะ สำหรับตัวเลขของหาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็คงจะหาซื้อยากหน่อยนะครับ อ่ะ มาฟังกันต่อ ตัวเลขของกูรูแดงให้มาในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ซึ่งก็จับคู่มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กูรูแดงจับคู่มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ 1 กับ 4 ก็คือ 1 ประกอบไปด้วยครับ 12 15 16 17 นะครับ ย้ำอีกครั้ง 12 15 16 และ 17 เอ๊ะ 14 หายไปไหนอะพี่แดง <laughs> พี่แดงไม่ได้ให้มา มี 12 15 16 17 ครับ 12 15 16 17 นะครับ 13 ก็หาย 14 ก็หาย <laughs> ตัดออก ตัดออกนะครับ ส่วนเลข 4 นะครับ ประกอบไปด้วย 42 45 46 และ 47 ครับ เอาฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ 2 ประกอบไปด้วย 42 45 46 และ 47 ครับ กูรูแดงให้มาแค่นี้นะครับ 1 กับ 4 หรือใครชอบ 1 กับ 4 อยู่แล้วผสมเล่นกันไปหาซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะครับ สนับสนุนหวยรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนหวยใต้ดินเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาเป็นว่านะครับ หวยของพี่แดงที่ให้มาในงวดนี้บนนะครับ บน ย้ำอีกครั้งบนครับพี่น้อง มีแค่นี้ มีแค่นี่ คือทั้งหมดก็คือ ทั้งหมดเลยนะรวมทั้ง 1 ทั้ง 4 ด้วยก็คือ8คู่ด้วยกันไปกลับหรือไปตัวไหนที่เราคิดว่าไม่น่าจะมาไม่น่าจะชอบหรือตัวไหนที่เป็นเลขดับนะครับก็ตัดออกได้ไม่ได้ให้ซื้อไม่ได้ให้ไปตามทั้งหมดเลยนะครับชอบตัวไหนเลือกเอาไม่ชอบตัดออก อันนี้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในการลงทุนนะครับพี่แดงเองย้ำนักย้ำหนานะครับว่า เป็นแนวทาง ไม่รู้หวยจะออกเช่นเดียวกันแต่ถ้าใครชอบในกลุ่มเลขนี้นะครับก็ตามพี่แดงเลยนะครับในส่วนของเลขล่างโอกาสหน้าในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่เลียงมาพูดถึงหวยล่างกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับวันเลือกตั้งวันที่14ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับชอบ พรรคไหนชอบใครก็ ตัดสินใจเอาเอง14อย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับสวัสดีครับ